คนเรานี่มีความเป็นอยู่แตกต่างกันแต่เท่าที่สันนิษฐานดูแล้วคนที่ขาดปัญญานั้นมีมากมายคนไม่มีปัญญานั่นแหละมากกว่าคนมีปัญญาในโลกนี้นะเพราะฉะนั้นมันจึง ไม่สามารถที่จะละบาปอากุศลต่างๆได้เป็นส่วนหลายเลยทีเดียวผู้ที่ตั้งเจตนาละเว้นบาปกรรมได้นี่มีปริมาณน้อยเต็มทีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สักอดีตนิทานมาเปรียบเทียบให้คนฟังว่าในอดีตการนั้น มีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่งบรรดาพวกปลาพวกหอยพวกปูพวกเต่าอะไรก็ได้อาศัยอยู่ในน้ำสาดนั้นมานนี่นานไปนานไปฝนแรงน้ำในสาดนั้นมันก็แห้งลงแห้งลง ในในสระนั้นมีนกกระยางตัวหนึ่งมาเที่ยวหากินปลาอยู่ในนั้นแต่เวลาน้ํามันยังมากอยู่นี่นกกระยางมันก็หากินปลายาก <c oughs> พอน้ํามวดลงนี่นกกระยางน,นกกระยางมันได้อุบายมันก็เลยไปพูดกับปลาเพราะว่า ไอเรานะั่นน่ะเป็นสัตว์ที่มีปีกบ,บินไปได้เราไปเห็นหนองหนึ่งอยู่นูน้นน้ำมากทั้งใสด้วยแล้วอาหารในกระอุดมสมบูรณ์นะอยากไปกันไหมถ้าอยากไปนะั่นเราขานอาสาเราจะรับพาไปทีแรกปลาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเลย ไม่ค่อยจะเชื่อไอ้นกกระยางเลมันฉลาดมันก็พูดหวานล้อมอะไรต่ออะไรไปเอาไปเอามาปลาก็เชื่อแล้วปลาไม่มีปัญญานี่เชื่อก็ยอมให้นกกระยางมันคาบไปที่แรกมันคาบไปสองตัวมันฉลาดคาบไปแล้ววันนี้ ตัวหนึ่งมันกินซะตัวหนึ่งมันก็ออกขาบกลับคืนไปหาหมู่นู่นี่มันมันเอาเอาปลานั่นไปไปกินตัวหนึ่งแล้ววันนี้ตัวหนึ่งมันก็เอาไปให้ลอยน้ําในหนองนั่นแล้ววันนี้ก็มันก็ข้าบเอากลับคืนไปเพราะว่าปลานั่นมันบอกว่านกยานว่า เราจะต้องเอาท่านกลับคืนไปก่อนไม่งั้นพรรคพวกของของท่านก็จะไม่เชื่อเราดังนั้นเมื่อเราคาบท่านไปหาพรรคพวกแล้วท่านจงบอกว่านั่นแหละหนองนั้นมีจริงน้ำใสน้ำลึกลก็ยังเดิมยวาคาบปลาตัวนั้นกลับคืนไปสู่หนองเดิมปลาตัวนั้นมันก็เป็นเล่าให้เพื่อนฟังแม้น้ำใสจริงลึก เย็นสบายเลยไปเถิดเพื่อนว่าน,นี่นกยางเตัวนั้นมันก็คาบปลานั่นไปทีละตัวสองตัวมันไม่เอาไปไลงหนองน้ำซะแล้วว่าน,นี่มันก็ไปไปจับอยู่ต้นไม้ต้นใดตัวหนึ่งก็กินปลานั่นอกินปลานั่นหมดแล้วเวลามันหิวมามันก็ไปหาหนองน้ำหนองนั้นอีกอื แล้วก็จับเอาปลาไปกินปลาก็ยังเชื่อว่าพักพวกของตอนนั้นไปสู่น้ำนั้นหนองนั้นจริงเลยี่ก็จึงยอมให้นกกระยาม,มันจับเอาไปกินอยู่อย่างนั้นจนว่าปลาหนองนั้นหมดวันนี้ก็ยังเหลือปูตัวหนึ่งวันนี้นกกระยงก็ไปหลอกล่อปูวันนี้นะ ปูมันพ็นฉลาดกลัวปลากว่าวนี่เออเพื่อนอเรานี่มันน้ำหนักมากนะไม่เหมือนปลานะอ่างนั้นดังนั้นถ้าจะเอาเราไปนี่เราขอเอาง่ามของเรานี่คาบคอของของเพื่อนไว้ก่อนอไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะหลุดจากเท้าของเพื่อนตกลงสู่เราตายนวัวตกลงสู่เพื่อนดินอะ เอานกยางก็ยอมะยอมให้ปูนั่นเอาปากเอาง่ามเขามาคาบคอไว้นกยางก็พาปูนั่นบินไปเขาบินไปไปลงจับต้นไม้ที่มันเคยเอาปลาไปกินนั่นแหละปูก็ท่วงวันนี้อา้าวทำไมละ่ะถึงมาเอาเรามาลงสู่ต้นไม้เนี่ยไม่ไปหาหนองอะ่ะหืมไอ้งโง่ แกไม่รู้นะว่าเราจะเอาเธอมากินต่างหากจะเอาไปหนองน้ำที่ไหนอยู่นั้นว่างั้นคราวนี้ปูมันก็หนีบคอนกยางแน่นเข้าซี่วะเนี่ยนกยางใจจะขา่าก็เออ,เ,อ,อ,เ,อ,อเราจะพาไปอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะพาไปเลยว่างั้นปูมก็คายก้ามออกหน่อยหนึ่งจำใจก็ต้องพาปูบินไปหาหนองน้ำ พอลงสู่หนองน้ำแล้ววันนี้ปูมันก็หนีคอนกะยางอันอย่างแรงที่สุดเลยทีเดียวในที่สุดนกะยางก็เลยตายตายแล้วปูก็กินนกะยางเป็นอาหารแล้วันนี้นะ <c oughs> <c oughs> นี่แหละน,นิทานเรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่าในโลกอันนี้นะคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด วันนี้พวกเราได้ฟังนิทานที่พระเจ้านำมาแสดงว่าอย่างนี้แล้วนะก็ควรพิจารณาตัวของเราเองว่าเราจะเป็นเราจะเป็นปลาหรือจะเป็นปูวันนี้นะ <c oughs> นกายางนั้นเปรียบเหมือนกันกันกบกิเลสตัณหามันมีมายาม,มากกิเลสตัณหานะถ้าพูดเป็นปุคกลาที่ฐานก็เปรียบได้กับคนพาน คนฉลาดแกมโกงนั่นแหละไปเที่ยวหลอกคนโง่เอาเอาทรัพย์สินเงินทองของคนโง่ไปใช้อยู่นั้นคนฉลาดแกมโกง <c oughs> ก็เทียบได้กับนกกระยางนั่นเองเนี่ย <c oughs> แต่พอไปเจอคนมีปัญญาเข้าวานี่ <c oughs> เขาก็เล่นงานเอาย่ำแย่ไปเลยที <c oughs> นั่นแหละยถ้าเมื่อยังไม่เจอคนมีปัญญา ก็ต้มคนไปเรื่อยเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะ่ะการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดสติปัญญานี่นะมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะว่ากิเลสภายในหัวใจของคนเรานี่มันก็มีมายาสาไถามีเล่เหลี่ยมมากมาย ถ้าจิตนี่ไม่ฉลาดแล้วก็เลยหลงกลของมันจริงๆเนี่ยคนส่วนหลายเลยหลงกลของกิเลสตัณหาเนี่ยมันถึงได้ตกเป็นทาสของมันมันบังคับให้ไปทำบาปไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาด,ดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรก็ไปตามมันเลยเพราะว่า มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของมันแล้วนี่สู้มันไม่ได้สู้กิเลสไม่ได้หันเอะเป็นงานนี่บัดน,นี้นะเราจะเป็นปูหรือจะเป็นปลานี่ถามตัวเองดูนั่นนี่แต่แน่นอนแหละทุกคนก็คงจะต้องเป็นปูนั่นแหละเปรียบเทียบว่าเพราะาปูมันมีปัญญามันฉลาดรู้จักหลอกล้อเอานกกระยางไปฆ่า ให้ตายได้เลยอันนี้คนมีปัญญานี่ก็สามารถหาอุบายขจัดกิเลสฆ่ากิเลสตายคายกิเลสท,ทิ้งเห็นของจริงคืออริยสัจสี่ท่านกล่าวไวนะ้คนมีปัญญาเนี่ก็สามารถที่จะทำตนให้เป็นอิสระเสรีจากอำนาจของกิเลสตัณหา แต่ว่าถึงจะมีปัญญาอย่างไรอ่ะถ้าหาว่าขาดความเพียรความอดทนขาดความสำรวมระวังตนแล้วอย่างนี้มันก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันแหละเพราะปัญญานี่ถ้าจิตใจไม่ตั้งมั่นลงไปแล้วปัญญาก็เลื่นลอยไปไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง เรื่องราวของชีวิตนี่ตามเป็นจริงได้ด <c oughs> ังนั้นแหละพระบรมศาสธดธาก็จึงได้ทรงสั่งสอนอุบายวิธีที่จะให้เรามีสติมีปัญญาก็ <c oughs> อุบายวิธีก็อย่างว่านั่นแหละในเบื้องต้นนี่ก็สำรวมในศีนลนี <c> ่ย <oughs> ถ้าใครไม่สำรวมในศีนลเนี่ย มันก็ไปทำบาปคนทำบาปแล้วย่อมมีใจมืดมนเมื่อใจมืดมนแล้วเรื่องอะไรนะี่มันจะมานั่งไหวพระภาวนาสมาธิทำใจให้สงบระงับลงไปได้ไม่มีทางนะถ้ามีบาปครอบงามจิตใจแล้วก็ใจฟุ้งซ่านเลื่อนร้อยไปอยู่นั้นเกิดกลายเป็นคนโมโหโทโสมาหน้าทิฏฐิแข็งกระด้างกระเดือง ม <c oughs> ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลที่ควรอ่อนคนน้อมเนี่ยอันลักษณะของกิเลสตัณหามานะทิฏฐิมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วที่ไหนแหละมันจะไปภาวนาลงได้คนเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะอยู่แบบนั้นนะทำไปไม่ได้เลยนั่นแหละท่านผู้ที่ภาวนาเป็นไปได้นั่นนะ ก็เพราะว่ามันเลื่อนเริ่มต้นแต่สำรวมในศีลให้บริสุทธิ์มาไม่ชอบไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับใครไม่ชอบเอาเรื่องเอาราวยุ่งเหยิงไม่ไม่ชอบก่อเรื่องวุ่นวายต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคมนี่คำว่าเป็นผู้สำรวมในศีลด้วยดีนะก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าใครไปคิดก่อเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นในหมู่ในคณะอยู่บ่อยๆนั่นแสดงว่าคนนั้นไม่ได้สำรวมในศีลให้บริสุทธิ์ใจร้อนอยู่ด้วยบาปอากุศลต่างๆนั่นแหละมันเมื่อใจอยู่ไม่เป็นสุขแล้วมันก็แสดงออกทางกายทางวาจาในทางที่ไม่ดีก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พากันสำรวจตรวจการดูอาการกายอาการวาจาของตนแต่ละวันแต่ละคืนนะตนสำรวมแล้วด้วยดีหรือยังอันนี้ก็นว่าสำคัญอยู่บางคนมันเผลอสติมากเมื่อเผลอสติมากมันก็ล่วงได้มันก็ล่วงสิกขาบทที่สมทานมานั้น ไปได้เลยโดยไม่รู้ตัวก็มีแต่บางคนร่วงทั้งที่รู้รู้ตัวอยู่ก็มีเช่นนี้แหละเพราะฉะนั้นการรักษาศีลก็คือการอบรมสติให้เข้มแข็งนั่นเองพระพุทธเจ้ายังตรัสว่าต้องจงเป็นผู้มีสติเป็นวินัย <c oughs> นะธรรมดาวินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ถ้ามีสติอยู่ซะอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ได้ล่วงไม่ได้ล่วงเป็นงั้นเพราะฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำต้องปรารถนาทุกครั้งทุกเวลาซึ่งไม่เหมือนอย่างทำข้ออื่นๆทำข้ออื่นนั้นเราต้องเอามาใช้เป็นบางครั้งบางคราวยกตัวอย่างให้ฟัง <c oughs> เช่นอย่างเมตตาอย่างนี้นะอ,อ้าวพอความโกรธมันทําท่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้บางคนนึกถึงเมตตาขึ้นมาพอเมตตาทําบังเกิดขึ้นแล้วความโกรธมันก็ถอยไปอืมเมื่อความโกรธระงับไปแล้วอย่างนี้เมตตาก็ระงับไปตามกันจิตใจก็เป็นหนึ่งเป็นปกติอยูอ่เป็นอย่างนั้นทีนี้ไป,ไปถ้าเผลอๆตัวแล้ว รู้สึกว่าใจมันจะงูดหงีดขึ้นมากับบุคคลใดคนหนึ่งขึ้นมาเอาพอนึกถึงเมตตาธรรมขึ้นมาไอ้ความงูดงีดนี่วมันก็หายไปเนี่ยคุณธรรมนอกนั้นน่ะเอามาใช้ระง,งับกิเลสเป็นบางครั้งบางคราวแต่ส่วนสตินี่ต้องมีอยู่ทุกเมื่อให้พากันเข้าใจเพราะฉะนั้นใน อ,อธิกรณะสมถนนะจิตนะจนจึงว่า,าสงนั่นนะ่ะสวดประกาศให้สมมุติแก่พระอรหันต์ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่เพื่อไม่ให้ใครโจดท,ท่านด้วยอาบัติพระอรหันต์นั้นท่านมีสติเต็มที่เลย มีสติอยู่ตลอดเวลาท่านไม่หลงท่านไม่มีความไม่หลงเป็นธรรมดานี่เพราะฉะนั้นยังว่าสตินี่มันสำคัญขนาดไหนให้พากันฟังแล้วพิจารณาดู <c oughs> แสดงว่าท่านพุะอาสวะกิเลศขาดจากสันดานแล้วนะท่านมีจิตเตี้ยวแน่อยู่ตลอดไป เมื่อมีจิตเดี่ยวแน่อยู่นั้นก็มีสติประจําตัวอยู่ตลอดไปเพราะมันไม่มีกิเลสมารบก,กวนที่จะให้จิตนี่ระลึกไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรต่ออะไรหมดนั้นะมันมันไม่มีอะกิเลสเหล่านั้นท่านละหมดแล้วเหตุนั้นจิตของท่านถึงเป็นปกติรู้ปกติเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างไป เห็นก็สักว่าแต่เห็นได้ยินก็สักว่าแต่ได้ยินไปเท่านั้นเองเนี่ยภายในจิตใจนั้นไม่ได้วิตกวิจารไม่ได้วันไว้ไปด้วยความยินดียินร้ายอะไรเลยนี่เป็นคุณธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลายเรียกว,ว่าท่านมีชังคู่เปกขาเป็นเครื่องอยู่เรียกว,ว่ามีจิตวางเฉยต่อ อายตนะภายในภายนอกต่อวิญญาณความรู้สึกต่อสัมผัสต่างๆหมูนี่ท่านไม่ได้วันไวเลยไม่ได้หลงอารมณ์เหล่านี้เลยอะไรจะกระทบมาเมื่อ,อไหรเวลาไหนขณะไหนท่านก็รู้เท่าอยู่อย่างนั้นไม่ถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเราอะไรเลย นี่แหละคุณธรรมของพระอระหันต์ไอพวกเราชื่อว่ายังไม่ได้เป็นพระอระหรนันต์นี่เราก็จะพยายามบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ไปไม่ท้อไม่ถอยแล้วไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่งหรือไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งก็ต้องได้เป็นพระอระหันต์ให้ได้เดินตามรอยของพระอระหรันต์ หมายเขาว่าอย่างนั้นบางคนก็อา้าวเราเป็นผู้ทุนชนนะจะไปเด,เดินตามรอยของท่านได้อย่างไรส่วนมากมันก็มกักจะเป็นอย่างว่านี่แหละอยากออกความเห็นมาอย่างว่านี้แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าเหมือนอย่างว่ามีบคุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนะ เขาทำทางให้เตียนโล่งไปก่อนแล้วอย่างงีออ้แล้วเขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ในทางนั้นเอาใครอยากเดินก็เดินได้อย่างนี้ใครแล้วจะไปบุกป่าเข้าไปนู่นนะมันก็ต้องเดินไปตามทางที่โล่งเตียนนั่นเองอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละทมของพระอระหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์เลยใครยินดีปฏิบัติตามท่านก็นับว่า พอใจแล้วท่านไม่ได้หวงความมุ่งหมายของท่านยังต้องการยังให้โลกทั้งโลกนี่ปฏิบัติตามรอยของพระอระหรันต์ทั้งหมดมเพราะฉะนั้นเราจะไปย่อท้ออย่างไรแล้วเราจะไปนึกว่าไอเรานี่เนะี่ยมันจะก้าวไปตามท่านไม่ไหวแล้วมไม่ควรที่จะไปคิดอย่างนั้น ก็ธรรมดานะการเดินทางนะเมื่อต่างคนต่างมีกำลังอยู่นี่สมมุติเนะสมมติว่าพระเจ้าอยู่หัวงนะี้นะก็เมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินไปก่อนแล้วอย่างนี้เอาประชาะราฎนก็เดินตามหลังอย่างนี้แหละไม่ใช่ว่าจะไปทรงพระดำเนินไปได้แต่พระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น รัศดรก็เดินตามได้ออเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชนคนยังเป็นผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสตัณหายอยู่ก็าตามเราก็พยายามเดินตามรอยของพระอรหันนั่นแหละเป็นอย่างนั้นอือคือฝึกสติสัมปชัญญะนี่ ให้แก่กล้าขึ้นในกายในวาจาในใจนี่ให้แก่กล้าขึ้นรู้ทั่วถึงทั้งตาหูจมูกลิน้นกายใจรู้ทั่วถึงในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆที่มันกระทบกระทั่งมาประจำวันประจำเวลาอยู่นี่นะเนี่ยเราทำความรู้เท่าอยู่เสมอแล้วควบคุมจิตไม่ให้มันวนไหวไปตาม อย่างนี้สิเรียกว่าดำเนินตามรอยของพระอระหันต์นะถึงแม้เรายังจะไม่เป็นบรรลุถึงพระนิพพานอย่างพระพุทธเจ้าและพระอระหันต์ทั้งหลายก็ตามมันก็เป็นธรรมดาแหละเมื่อเราเรายังเดินทางไปไม่ถึงจุดนั้นนมันจะได้บรรลุยังไงละ่ะนั่นไงแต่ที่นี้ถ้าเราไม่พยายามเดินเ,เลยมันก็ยิ่งไม่ได้บรรลุยิ่งห่างไกลพระนิพพานอ่า ไม่ทราบว่าจะท่องเที่ยวเกิดตายอยู่กี่ชาติกี่ภพจึงจะได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานถ้าไม่ทำความเพียรไม่มีทางเลยจะจะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่กี่ล้านกี่โกดชาติก็ไม่ละไม่ใกล้ต่อพระนิพพานเลยก็จะต้องได้มาทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกสงสารอันนี้ชาติแล้วชาติเล่าอยู่งั้น <c oughs> แต่คนเรามันไม่เข็ดไม่ลาเพราะอะไรเล่าเพราะว่ามันระลึกถึงชาติหนหลังก็ไม่ได้เลยแล้วเกิดมาในชาตินี้เมื่อมันระลึกถึงชาติหนนหลังไม่ได้มันก็คล้ายๆกับว่าเราแต่หนนหลังนันเราไม่ได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรเพราะกิเลสตัณหานี้เลยเนื่องจากว่ามันระลึกไม่ได้นี่แหละคนเราเหตุที่มันจะ,ะไม่ค่อยเบื่อหน่าย ต่อโลกสงสารอันนี้นะ <c oughs> แต่สำหรับผู้ที่แม้ว่าจะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตามหากว่าได้ถือเอาพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องคิดเป็นเครื่องพิจารณาแล้วมันก็ย่อมเห็นทุกเห็นโทษเห็นภัยในสงสารนี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์ได้ พนา,นานับไม่ถวนเลยทุกขาชาติปุนับปุณังการเกิดมาบ่อยๆนี่ย่อมเป็นทุกข์องค์ที่ได้เปล่งอุทานนี้ออกมาก็เพราะว่าพระอ,องค์ระลึกไปในชาติหนนหลังไปนนพอพบตั้งแต่เรื่องยุ่งยากเรื่องวุ่นวายเรื่องคัดข้องอะไรต่ออะไรแห่งชีวิตที่เป็นมาในสงสารนีน่โดยเฉพาะ พระเทวทัตได้ผูกอาฆาตกับพระพุทธองค์ตั้งแต่คราวเป็นพ่อข้ามกลูกปัดด้วยกันนู่นมาตั้งแต่นั้นมาแล้วพระองค์เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาเช่นไรพระเทวทัตก็เกิดมาเจอกันเข้ากดเมื่อได้ช่องทางก็ทำ้ายพระองค์ไปอย่างนี้เมื่อไม่ได้ช่องโอกาสก็ทำไม่รงทำไม่ได้พระองค์ก็ได้ประสบความ วุ่นวายเดือดร้อนกับเรื่องพระเทวทัตผูกอาคาตจองเวรมาในสงสารนับชาติไม่ทวนนอกจากพระเทวทัตแล้วก็คงจะมีคนอื่นอยู่ว้างนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละพระองค์เจ้าจึงได้ทรงสรุปลงว่าทุกขาชาติปุบภุนังการเกิดมาบ่อยๆนี่มันเป็นทุกข์หลาย เราควรเชื่อพระปัญญาตัตรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละเมื่อเราเชื่ออย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นเหตุให้เราไม่ได้หนีงนอนใจจะต้องพิจารณาดูตัวของตัวเองว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำจิตใจเป็นทุกข์เกือดร้อนวุ่นวายอยู่นี่คนเราในเมื่อทบทวนดูรู้กันทั้งนั้นแหละ รู้เรื่องตัวเองนะแต่มันเมื่อมันไม่คิดไม่ทบทวนดูแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นถ้าคิดทบทวนดูเออเมื่อวันวานนีน่เราได้ไปกโกรธให้คนนั้นนะแล้วผูกใจเก็บอยู่กับคนนั้นมาก็เพราะเหตุนั้นนะจิตของเราจึงร้อนจึงวุ่นวายอยู่นี่นี่ยกตัวอย่างว่ามันมันต้องมันยอมนึกได้เราไปด่าเขาคนนั้นคนนี้ ให้เจ็บอ,อกเจ็บใจมากมบาปกรรมอันนั้นกบมังมาทำใจของเราให้วุนวายเดือดร้อนนี่เมื่อนึกทบทวนแล้วมันก็มองเห็นได้มันเป็นอย่างนั้นเมื่อมันมองเห็นได้อย่างนั้นมันก็เห็นโทษของกิเลสต่วนั้นก็เพียรพยายามละมันไปไม่ให้มันครอบงำจิตใจต่อไปอีกเจริญเมตตากรุณาให้มากเข้าไปแล้ว กิเลสตอนนั้นก็ห่างไกลจากดวงขิดนี้ไปเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วการที่เราภาคเพียนพยายามบาเพ็ญคุณธรรมต่างๆมูนี้ให้เกิดให้มีขึ้นในใจก็เพื่อที่จะให้ใจนี่มันสงบนั่นแหละ การบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆก็หมายความว่าบำเพ็ญบุญกุศลนั่นเองนะ,ะเมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นในใจใจก็ย่อมมีกำลังเข้มแข็งสามารถเอาชนะกิเลสที่มันจะมาครอบงำจิตนั้นได้แต่ว่าเอาชนะไปได้ชั่วคราวนะมันยังยังชนะชนะเด็ดขาดยังไม่ได้แต่ถ้าเราเอาชนะมันได้ชั่วคราวมัน จิตกิเลสมันสง,งบลงบันี้ใจมันก็สง,งบลงไปตามกันเลยมันเป็นอย่างนั้นเดองมันนะเนื่องนั้นนะใจนี้ถ้าไม่มีบุญคุณอันนี้เป็นกําลังแล้วมันย่อมสู้กับกิเลสไม่ได้เลยขอให้พากันเข้าใจมเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็อย่าพากันประมาทให้ทําความดีด้วยกายด้วยวาจาตลอดถึงใจไปพร้อมกันไปเลย เมื่อบุญกุศลความดีแก่กล้าขึ้นแล้วมันจะทำใจให้สง,งบให้หนักแน่นไปเมื่อใจสง,งบตั้งมั่นโดยดีแล้วปัญญามันก็ค่อยเกิดขึ้นไปโดยลำดับนะทีนี้นะคิดอะไรพิจารณาในก็เห็นแจ้งไปในสิ่งนั้นตามเป็นจริงดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้